หน่อยนะคะเพราะมันยากประมูลเอมเหรอไม่ประมูลงูทำไมさよならさよなら何度だって自分に無情に言い聞かせてโอ้ยเฮียยากจริงโอเคกูไม่ควรท้าทายไม่เย็นแต่ไม่เป็นไร手を振るのは優しさだよね今強さが欲しいあなたをでかいさ抱えて私抱かれてถ้าผิดขอโทษนะคนที่ฟังญี่ปุ่นออก愛すればこそ愛張ればこそ希望のない奇跡を待ってどうなるの涙ににじむ星の瞬きは ฉันยังจำท่อนฮุกของเพลงได้อยู่คนดูลดเลยค่ะคนดูไกลๆมึนงง มึนงงเล็กน้อย ก็ดีนะคะขออนุญาตพักกินข้าวแบบนึง ทุกคนนะคะชมว่าเพราะจริงๆเพลงเนี้ย มันเพราะมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวขอไปฝึกมาก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ร้องเพลงญี่ปุ่น สารภาพว่าเราก็ฝึกเพลงไว้หมอลำไรที่สตาร์แหละแต่ไม่ได้ร้องหมอลำนะพอรู้ว่าไม่รอดหนูว่าหนูเล่นตลกได้เยอะค่ะถ้าในโอกาสที่เราควรจะให้บอสเห็นสิ่งดีๆเราก็โชว์สิ่งที่ร้องได้ดีกว่า ก็เลยกะว่าร้องแนวอื่นไปก่อนถือว่าอุ้ย สร้อยทอง สุดยอดมาเลย โหอย่างตึงเลยว่ะพี่ทำได้ไงอ่ะโคตรตึงเลยว่ะพี่ <laughs> ขอบคุณที่ขอให้รู้จักเพลงการ์ตูน จริงๆเพลงญี่ปุ่นอ่ะน่ารักมากเลยนะเดี๋ยววันหลังจะเอามาร้องให้ฟังบ่อยๆค่ะขอบคุณนะคะพี่หมิงฝันดีนะเดี๋ยวคราวหน้าหนูจะมาไวๆค่ะแล้วก็จะพยายามมาให้หลายช่วงเวลามากขึ้น วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนที่กำลังจะไปนอนนะคะฝันดีนอนหลับให้เต็มที่ตื่นมาก็ลืมเรื่องที่เสียดายเสียใจหรือว่าเหนื่อยวันนี้ไปให้หมดค่ะ เพราะว่าอะไรธนบัตรเท่านั้นที่ not everything <laughs> อ่ะในที่สุดค่ะตาไม่ไหวแต่มือยังกด มันก็ถึงจุดแล้วแหละที่ทุกคนจะไปหลับไปนอนกันในขณะที่คนดูของเรานะคะกำลังเริ่มลดลงอย่างคงที่ดิฉันก็จะขอกินข้าวอย่างคงที่กดจนคุณมามี่บอกกดจนจอจะแตก จริงเหรอคุณแบมดูการ์ตูนญี่ปุ่นเพราะเอมเลยเหรอ เฮ้ย ดูเรื่องอะไรอะอยากดูจังเลยหนูรู้สึกประสบความสำเร็จมาก พี่เอ็มต้องเตรียมไปร้องหมอลำ Rising Star ไหมครับนั่นสิคุณดอยคือเขาจะให้ไปออดิชั่นนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ถนัดเพลงหมอลำอะจริงๆเราร้องอะไรก็ได้เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ร้องค่ะเราก็จะไปเป็นกองแดนเซอร์อยู่ดีแล้วถ้าเราเต้นเก่งเราก็จะได้เต้นตรงกลางค่ะ เอ็มก็จะร้องเพลงสากลเนี่ยแหละค่ะเพราะอย่างน้อยให้บอสเขาเห็นด้านดีๆของเราบ้างเนาะ <laughs> เห็นแต่ด้านตลกไปหมดแล้วอันนี้ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันหลังจะใส่ชุด maid มาล่ะ ข้าวที่ได้กินหนึ่งคำใน1 ชั่วโมงอร่อยมาก น้ำพริกบอสเนี่ยว่าอร่อยอยู่แล้วนะ พอรอนานๆเราจะได้กินอร่อยกว่าเดิมอีกนี่มันคงจะเป็นความหิว ขอเสียงแมวหน่อยจ้าได้เลยเป็นแมวกินข้าวด้วยนะ
มันห่วงอะเสียงเมื่อกี้แบบห่วงอย่ามากินข้าวฉันนะ
คำหนึ่ง วันนี้ไม่เห็นคุณพัดเลย เรารู้แล้วนะศัตรูของเราอ่ะไม่ใช่อีก76จังหวัดหรอกเป็นอีพัดนี่แหละค่ะ กินข้าวดีๆระวังอ้วนขึ้นนะคะตุนไว้ก่อนค่ะเพราะเอ็มว่าเข้ากองไปเดี๋ยวต้องเหนื่อยจนซูมแน่ๆเลยอ่ะ อีกอย่างค่ะหนูว่า รอกินข้าวมา2 ชั่วโมงแล้ว <laughs> เกาเหลายังดีอยู่ไหมอยากรู้ป่ะล่ะ เกาเหลาเป็นไข่แล้วจ้าล่าสุด <laughs> เฮ้ยพี่พลอยเซ็นให้เอมอีกแล้วเป็นสติกเกอร์ TikTok ขอบคุณมากนะคะทุกคน คือจริงๆอ่ะจะมาไลฟ์ทาครีมนะเราไปนอนไม่รู้ว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงงงมาก แล้วข้าวเนี่ยก็คือไม่หมดไม่สิ้นกันสักที สงสารเอ็มน้อย ทุกคนสงสารเอ็มเยอะๆนะเอ็มก็ตัวแค่นี้ บอกเลยนะคะว่าเอ็มอ่ะถึงเป็นเอ็มตัวน้อยๆแต่ถ้าทุกคนกดของในตะกร้าเอ็มจะตัวใหญ่ขึ้น
อืม
เหมือนกับต้นไม้อ่ะที่รดน้ำน้ำมันโตเอ็มก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันถ้ามีคนที่กดของในตะกร้าเอ็มก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในสายตาบอส
ใช่นางขายแบบ
อืม
นี่
ของแบบพิมพ์พายอ่ะ
กดใจไม่ถึงนอนไม่หลับแล้วเป้าคือเท่าไหร่500,000ไหม500,000ละกันเนอะแต่ว่าวันนี้อยากปิดที่100ออเดอร์
ที่พิมพ์พายของ ที่แบบที่เป็นแบรนด์ตัวเอง
อืม
ใครเช็คออเดอร์ให้หน่อยได้ไหมว่าเท่าไหร่แล้ว
ได้เท่าไหร่ละครับ
อ่ะ
ได้เท่าไหร่ละครับ
เช็คออเดอร์ กรุณารอสักครู่
กรุณารอสักครู่
ระบบกำลังประมวลผลให้คุณอยู่
เดี๋ยวน้ำพริกบอสมาแล้วอย่าลืมกินนะคะพี่สุนิสาอร่อยมากๆเลยค่ะ เอา500,000บวกได้งั้นเราก็จะรอ500,000บวกไปกับทุกคนด้วยกดแชมพูแล้วค่ะอย่าลืมมารีวิวนะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เอ็มชอบมากเลยอะถ้าวันหลังเอ็มไป backpack ไปต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนนะเอ็มเอาขวดนี้ไปขวดเดียวเลยค่ะทั้งสบู่ทั้งแชมพูขวดเดียวจบ ดูราคาดูสินค้าในตะกร้าของเราได้เลยนะ
เพราะเราดูตอนเที่ยงคืนพอดี
อ๋อ
เนื้อตุ๋น
อ๋อ
ทานอะไรครับ
89ออเดอร์
ทานข้าวเย็นค่ะอุ้ย89ออเดอร์แล้วทุกคนมี11ออเดอร์จะร้อยแตกแล้วค่ะวันนี้
เช้า วันนี้เข้าวันที่6แล้วใช่ไหม
บอกแล้วเหรอ
หืม
ไม่นี่แต่เราปฐมนิเทศวันที่3อ๋อหมายถึงเข้าวันที่6
ใช่วันนี้ไปเที่ยง
ใช่
อ๋อ
คืนแล้ว
เอานี่คือแล้วเหรอได้ละ
เที่ยงคืนละโอเค
ทุกที่ทุกคนหายไปไม่ใช่เลยนะ
ก็ตัดยอดแล้วไง
ทุกคนนอนอ๋อเขาตัด
เพราะอะไรวะตัดยอดแล้ว
ตัดยอดที่ 89แต่ว่าถ้าเกิดเข้าเที่ยงคืนก็จะนับใหม่
ยอดแล้ ว ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นของคืนนี้ละกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เริ่มกันใหม่ สื่อเพราะเอ็นดูน้องขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะหนูจะอยู่กับทุกคนค่ะ เตรียมทานข้าวเย็นอยู่ค่ะเป็นข้าวเย็นที่เอ็มทานมา2 ชั่วโมงแล้วเพราะว่ามัวแต่ไลฟ์ขายของก็เลยไม่ได้เคี้ยวเลย ข้าวเย็นวันนี้ก็ เวลาอาจจะดูไม่ค่อยคลีนนะคะแต่ว่าเป็นคลีนเพราะว่าเอมีแตงกวามีกินกับน้ำพริกของบอส แล้วก็มีเกาเหลาเนื้อตุ๋นค่ะเนื้อตุ๋นเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เอ็มชอบทานมากเลยถ้าวันไหนเอ็มเบื่อไข่ต้มเบื่ออกไก่อะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนมาทานเนื้อตุ๋นแทนค่ะแต่ก็ยังคงผักกับน้ำพริกเหมือนเดิมอาจจะเป็น ผักกับพริกน้ำปลาก็ได้อะไรแบบเนี้ย เพราะสินค้าของ MCI Shop เนี่ยไม่ได้มีแค่น้ำพริกค่ะมีกาแฟด้วยแล้วก็มีคอลลาเจนด้วยเพราะฉะนั้นใน1วันนะคะซื้อไปเนี่ยยังไงก็คุ้มได้ทานหลายอย่างแน่นอนแล้วก็ถ้ากลัวทานน้ำพริกไม่ทันนะคะก็สามารถซื้อเป็นครีมหรือว่าเซรั่มอะไรแบบนี้ก็ได้เอ็มบอกเลยว่าของพวกนี้อยู่กับเรานานและที่สำคัญใช้ได้เรื่อยๆค่ะใช้ไม่เบื่อ ข้าวเย็นเท่ากับข้าวเช้าของอีวันใช่ค่ะมีคนบอกว่าเอ็มกลับมารอบนี้ดูเข้าถึงง่ายมากแบบดูน่ารักสดใสขอบคุณมากเลยนะคะหนูต้องบอกเลยว่ามิสแกรนด์อะปลดล็อกหลายๆอย่างในตัวเอมมากๆเลย คืออะไรที่เอมอะเคยกลัวหรือว่าเคยคิดว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้มันต้องจำกัดกรอบอะไรเงี้ยมันหายไปหมดแล้วอะที่เวทีแกรนด์เพราะฉะนั้นหนูดีใจมากๆที่ได้มาแกรนด์แล้วก็ดีใจที่ได้ทำให้ทุกคนอะได้รู้จักตัวตนของเราที่เป็นจริงๆได้รู้จักทุกคนอีกครั้ง คือเอมไม่เคยหวังให้ใครชอบหรือว่าอยู่กับเอมตลอดไปนะแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาจากไปแล้วเขากลับมาหนูก็พร้อมจะอ้าแขนรับเสมอ